Beauty Cottage สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะพี่แตงโมนะคะจะมาแนะนำในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Beauty Cottage นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีจำหน่ายในร้าน Beauty Buffet ทุกสาขาแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าสินค้า Beauty Cottage นะคะ ก็ตอบโจทย์ลูกค้าในกลุ่มที่เน้นความเป็นธรรมชาตินะคะ ใครที่ชอบความแบบว่าผิวแพ้ง่ายนะคะ ผิว sensitive หรือว่าชอบหยิบจับอะไรที่ อยู่ตามธรรมชาติ เพราะว่าส่วนผสมหลักของแบรนด์ Beauty Cottage นะคะ จะเน้นส่วนผสมที่ได้จากธรรมชาติทั้งหมดเลย ต้องบอกเลยว่าแบรนด์ Beauty Cottage นะคะ ก็เป็นสินค้าของอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่มาตอบโจทย์คน เอเชียบ้านเรานะคะไม่ว่าจะเป็นโซนของคนไทย จีนอย่างเงี้ยนะคะเกาหลีญี่ปุ่นได้หมดเลย เพราะผลิตภัณฑ์นะคะทำมาตอบโจทย์คนยุคปัจจุบันได้อย่างดีมากๆ และสินค้านะคะก็มีคุณภาพที่ดีบอกเลยว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกเลย เพราะว่าเราเป็นแบรนด์ของคนไทยโดยตรงเลยนะคะอ่ะวันนี้นะคะพี่แตงโมจะมาแนะนำในกลุ่มในซีรีส์ของ Luxury นะคะอ่ะเราฟังว่า Luxury เนี่ยรู้สึกเป็นยังไงคะ ก็รู้เลยว่ามันมีความหรูหรา มีความแพงในตัวอยู่แล้วนะคะ Luxury นะคะแบรนด์ Beauty Cottage นะคะทำมาตอบโจทย์ลูกค้าที่เป็นวัยทำงานเนาะเพราะว่าวัยทำงานเนี่ยค่ะบอกเลยว่าในระหว่างวันเราต้องการความติดทนนาน ปกปิดได้อย่างดีนะคะ บางท่านนะคะก็จะไม่ชอบแบบว่าซับหรือเติมในระหว่างวันมากมาย เราก็จะต้องให้สินค้าที่มีคุณภาพและติดทนทานในระหว่างวันมากๆนะคะ และซีรีส์นี้นะคะเราทำมาตอบโจทย์คนได้อย่างดีก็คือเป็นเนื้อ matte นะคะ เพราะว่าอากาศบ้านเราค่อนข้างร้อนนะคะ พอร้อนปุ๊บลูกค้าก็จะเป็นไงคะ ผิวมันง่าย ผิวเยิ้มง่าย ซึ่ง Luxury นี่ค่ะ ตอบโจทย์ได้อย่างดีมากๆ เพราะเป็นเนื้อ matte นะคะ สินค้าใน Luxury นะคะมีทั้งหมด 9 item นะคะ 9 item นี้ดียังไง เรามาดูสินค้าตัวแรกกันเลยจ้า ตัวแรกนะคะนั่นก็คือเป็นตัวรองพื้นนะคะ รองพื้นตัวนี้บอกเลยว่าเป็นรองพื้นเนื้อ matte นะคะ เป็นรองพื้นเนื้อ matte นะคะ หน้าร้านนะคะเรามีจำหน่ายอยู่ 3 สีหรือ3เบอร์นี่แหละ ซึ่งตอบโจทย์คนผิวขาวเบอร์ 1 ผิว 2 สีเบอร์ 2 สาวผิวแทน ผิวเข้มผิวน้ำผึ้งเบอร์ 03 และตัวนี้นะคะบอกเลยใช้ดี ดีอย่างไรตัวนี้มันเป็นเนื้อ matte พอเป็นเนื้อ matte ปุ๊บทำให้หน้าเราไม่เยิ้มในระหว่างวันนะคะ ไม่เยิ้มในระหว่างวันและตัวนี้นะคะ ปกปิดเขาเคลมเลยว่า กันน้ำกันเหงื่อได้ยาวนาน 8-12 ชั่วโมงนะคะ 8-12 ชั่วโมงเนี่ยปกปิดได้อย่างดีอ่ะเรามาดูว่าเนื้อเขาเป็นยังไงนะคะพี่แตงโมเทให้ดูเลย เป็นเนื้อ matte นะคะ แนะนำนิดนึงสาวๆค่ะตัวนี้นะเวลา test นะคะ เราบีบประมาณเมล็ดถั่วเขียวนะคะ เมล็ดถั่วเขียวก็เพียงพอแล้ว แล้วถ้าเกิดเวลาเรานะคะเกลี่ยเนี่ย เราก็ใช้วิธีการ tap นะคะ อย่าปาดอย่าถูนะคะ คือใช้นิ้วมือเนี่ยกดหรือ tap ไปนะคะเนี่ยแค่เม็ดเดียวเห็นไหมสาวๆ นี่เรา tap นะคะ เนื้อของรองพื้นตัวนี้นะคะ ก็จะซึมลงผิวหน้าเราแล้วก็ทำให้ผิวหน้าเราเป็นไงคะเรียบเนียนขึ้นบอกเลยฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ เอาอยู่อย่างแน่นอน เนี่ยบีบแค่เม็ดถั่วเขียวนะ เนื้อเขาเยอะเพราะอย่าลืมเพราะตัวนี้บอกก่อนว่า 1-2 เม็ดนะคะ เราสามารถทาได้ทั่วหน้าเลย ไม่ต้องลงเยอะนะคะสำหรับใครที่เคยทารองพื้นเยอะๆนะคะ บีบเยอะกลัวไม่ปกปิดบอกเลยตัวนี้ Ultra Long Wear ตัว foundation ตัวนี้ไม่ต้องบีบเยอะนะคะ บีบประมาณ 1-2 เม็ดถั่วเขียวพอ และวิธีการเกลี่ยให้ลูกค้าบอกลูกค้าด้วยว่าทาเองนี่ให้ใช้เป็นฟองน้ำหรือเป็นตัวแปรงนะคะ หรือนิ้วมือเราก็ได้นะคะ เกลี่ยนะคะ เกลี่ยในวิธีเกลี่ยนี่คือให้ tap แบบนี้ อย่าปาด อย่าถู เพราะเป็นไงคะเขาตกร่องผิวทำให้หน้าเราไม่เรียบเนียนเนาะตัวนี้ปิด เรียบเนียนทั้งวันตลอดเลยนะคะ ราคาตัวนี้ 550 บาทนะคะ ตัวนี้ราคา 550 บาท แต่ขวดนี้นะคะ ซื้อไปแล้ว 3-4 เดือนถึงจะหมด เพราะเราใช้ปริมาณแค่ 1-2 เม็ดถั่วเขียวเท่านั้น ใช้ดีมากๆ เลิศมากๆนะคะอ่ะต่อมาสาวๆนะคะ บางท่านหรือลูกค้าบางคนนะคะ เมื่อลงรองพื้นไปแล้วบางคนนะสำหรับผู้หญิงไปทำงานเราบางคนมีอะไรคะ มีฝ้าใช่ไหมคะ ฝ้าจะเป็นรอยดำพอเป็นรอยดำปุ๊บบางทีพอลงรองพื้นไปปกปิดได้ไม่สนิทหรือว่ายังไม่เรียบเนียนเพียงพอ เราก็จะมาใช้ตัวคอนซีลเลอร์ นะคะคอนซีลเลอร์ของ Beauty Cottage Luxury ตัวนี้เป๊ะมากปังมากต้องบอกก่อน ปังยังไงเป๊ะยังไง ตัวนี้เนื้อเลิศมากนะคะเนี่ยตัวนี้พอเราเปิดมาปุ๊บนี่เป็นพู่กันพู่กันก็ใช้งานง่ายเราลงไปเลยค่ะ ลงตกบริเวณที่มีฝ้า มีพวกรอยดำรอยแดงที่เป็นรอยค่อนข้างชัด หรือใต้ตาคล้ำนะคะ หรือแม้กระทั่งริมฝีปากคล้ำก็สามารถปกปิดได้ อย่าลืมนะคะ รองพื้นเน้นในการปกปิดผิวหน้า แต่ตัวคอนซีลเลอร์ปกปิดเฉพาะจุดจุดที่เรายังไม่สามารถใช้รองพื้นปกปิดได้ เนี่ยให้ดูเนื้อมันก่อน แตะไปนะคะใช้พู่กัน แล้วก็ใช้ ฟองน้ำ sponge หรือเป็นตัวแปรงหรือตัวนิ้วมือก็คือเกลี่ยไปได้เลยนะคะ เนี่ย tap เบาๆ เนื้อเลิศมากตัวนี้นะ ใครใต้ตาคล้ำใครมีฝ้ามีกระมีอะไรนะ ตัวนี้เอาอยู่เลิศมากๆ หน้าร้านนะคะสาวๆมีขายอยู่ 2 เบอร์นะ คือเบอร์ 1 ผิวขาว เบอร์ 2 คนผิว2สีแล้วก็ผิวเข้ม และตัวนี้ราคาถูกมากๆ เพียงแค่ 300 บาทเท่านั้นเอง 300 บาทแต่คุณภาพคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ บอกเลยตอบโจทย์คนเอเชียได้อย่างดีมากๆนะจ๊ะอ่ะต่อมาสาวๆ พอเราลงกลุ่มของพวกปกปิดไปแล้วใช่ไหมคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือตัวเซ็ตรองพื้น หรือตัวที่ช่วยในการดูดซับความมันนะคะ แป้งฝุ่นเรารู้อยู่แล้วว่าช่วยในการดูดซับความมัน นะคะดูดซับความมันระหว่างวันเราเติมไปเลยหน้าเราจะเรียบเนียนมากๆเพราะว่าระหว่างวันเรามีปัญหาเรื่องผิวของน้ำมันออกมาเยอะพอใช้แป้งฝุ่นเข้าไปนะเนื้อเลิศมากตัวนี้นะคะหน้าร้านมีอยู่3เบอร์เบอร์1ผิวขาวเบอร์2ผิว2สีเบอร์3ผิวเข้มและตัวนี้ราคามิตรภาพมากๆเลยจ้าราคาเพียงแค่355 บาท355 บาทนะคะเรามาดูเนื้อกันว่าเนื้อมันดีอย่างไรนะคะอย่างที่พี่แตงโมบอกไปว่าเนื้อทำไมเขาดีเพราะว่าตัวนี้นะครับเขาเป็น undertone เหลืองนะคะ undertone เหลืองเนี่ยพอเราลงไปเนี่ย ผิวจะไม่ได้แบบว่าวอกหรือลอยนะคะพี่แตงโมใช้เป็นเบอร์02เนาะเพราะพี่แตงโมเป็นผิว2สีนะคะเราเกลี่ยเข้าไปเลยแป้งฝุ่นนะระหว่างวันเนี่ยสาวๆเนี่ยเราทาเข้าไปเนี่ยเรียบเนียนเลย นะคะตัวนี้เรียบเนียนมากทั้งวันเติมไปได้เลยปัญหาของเรื่องหน้าหนักหน้าแป้งเยอะเกินไปหนาเกินไปไม่มีเพราะตรงนี้ดูดซับความมันได้อย่างดีเยี่ยมมากๆนะคะดีเยี่ยมมากๆเลยราคาเพียงแค่355 บาทนะคะไปลองทดลองกันดูแนะนำลูกค้าดูใช้ดีมากๆนะคะสำหรับต่อมาค่ะสาวๆนะคะเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะแป้งผสมรองพื้นของแบรนด์ Beauty Cottage Luxury เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า เป็นแป้งที่มีความปกปิดค่อนข้างเยอะมากๆนะคะถ้าเกิดเราเทียบดาวนะคะเราให้เขาอยู่ใน3ดาวนะคะ3ดาวเนื้อตัวนี้มีการปกปิดได้อย่างเรียบเนียนมากๆนะคะถ้าเราใช้เป็นรองพื้นเป็นคอนซีลเลอร์มาแป้งฝุ่นมาแล้วตามด้วยแป้งผสมรองพื้นถามว่าได้ผลลัพธ์ยังไงคือเน้นการปกปิดแต่บางท่านไม่ชอบการปกปิดเยอะก็ใช้รองพื้นคู่กับแป้งฝุ่นก็เพียงพอหรือระบบวันไหนนะคะเรามีปัญหาคือแต่งหน้าไม่ทันนะคะเร่งรีบนะคะแป้งของ Luxury ตัวนี้นะคะเอาอยู่ยังไง เราใช้เป็นตัวนี้ค่ะเป็นน้ำแร่นะคะน้ำแร่เนี่ยฉีดไปที่ผิวหน้าก่อน ฉีดไปที่ผิวหน้านะคะแล้วก็ใช้พับมาค่ะใช้พับที่ได้มาจากตัวตลับแป้งพี่แตงโมเทสให้ดูเนาะใช้พับนะคะ เพราะว่าเวลาเราใช้แป้งนะคะที่มีส่วนผสมของรองพื้นแล้วก็เนื้อค่อนข้างแน่นเนี่ยพอเราฉีดน้ำแร่ไปเนี่ยค่ะเราใช้พับตัวนี้นะคะแปะไปที่แป้งผสมรองพื้นของ Luxury ตัวนี้ เนี่ยแปะแป้งขึ้นมาและกดไปที่ผิวของเราเนี่ยพอแป้งเจอกับน้ำแร่นะคะ บอกเลยว่าปกปิดได้ดีเหมือนกันนะคะสำหรับปัญหาสำหรับลูกค้าที่เร่งรีบนะเนี่ยเลิศมาก เนื้อเลิศ สาวๆเอาเทคนิคพี่แตงโมไปเลยนะคือเวลาลงแป้งไม่ปาดไม่ถูนะคะไม่เกลี่ยนะเน้นวิธีการกดหรือ tap นะคะสาวๆกดลง tap ลงจะทำให้เนื้อแป้งอะค่ะมีความเรียบเนียนมากๆมีความเรียบเนียนมากๆเห็นไหมเนื้อเลิศมากเนื้อเนียนมากๆนะคะอย่าปาดอย่าถูอย่าเกลี่ยเพราะไม่งั้นแป้งเป็นไงคะมาเกาะที่พับหมดหรือตกร่อง นะคะสาวๆเราใช้วิธีการ tap หรือกดเนาะและยิ่งใช้คู่กับรองพื้นนะเป๊ะปังมากๆในระหว่างวันบอกเลยว่าหน้าคุณจะโดดเด่นมากๆเพราะว่าแป้งเนียนแป้งผ่องแป้งออร่ามากๆนะคะตัวนี้หน้าร้านก็มีอยู่3เบอร์เหมือนกันเบอร์1ผิวขาวเบอร์2ผิว2สีเบอร์3ผิวเข้มตัวนี้ราคาอยู่ที่550 บาทนะคะ550 บาทและแป้งผสมรองพื้นของ Luxury เราชูว่าเป็นแป้งที่มีนวัตกรรมของ Gelification Form Technology นวัตกรรมนี้นะคะจะช่วยให้เนื้อแป้งอะค่ะ เกาะหรือดูด ง่ายๆคือยึดกับผิวหน้าเราได้อย่าง ตลอดทั้งวันเพราะเขาเคลมว่าปกปิดติดทนนาน 8-12 ชั่วโมงนะคะบางคนบอกว่าพี่ถ้าเกิดลูกค้าใช้แป้งที่มีส่วนผสมของรองพื้นเยอะหน้าจะหนาไหมตัวนี้อย่างที่บอกไปค่ะมีนวัตกรรม Gelification Form Technology ตัวนี้จะช่วยให้เนื้อแป้งยึดเกาะกับผิวหน้าเราได้อย่างดีทำให้ปัญหาคือเรื่องของการ แป้งหนา ไม่มีเกิดขึ้นตัวนี้ใช้ดีมากๆตอบโจทย์คนเอเชียบ้านเราได้อย่างดีแน่นอนค่ะนะคะอ่ะต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของอะไรดี Eye Shadow นะคะเมื่อผิวหน้าเรียบเนียนแล้วปกปิดได้อย่างดีมากๆแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ Eye Shadow นะคะ Eye Shadow ของ Luxury นะคะจะมีจำหน่ายอยู่3โทนสีนะเบอร์1จะเป็นโทนสีส้มที่เป็นโมเอาเป็นตัวอย่างเป็นโทนสีส้มโทนสีของพระอาทิตย์ นะคะเบอร์02จะเป็นโทน ชมพูม่วงชมพูตุ่นๆนะคะหรือสีกะปิ โทนที่3จะเป็นโทนดำน้ำตาลดำเหมาะกับคนที่ชอบการแบบโขก smoky eye นะคะเน้นความคมชัดและพี่แตงโมบอกเลยว่าอายแชโดว์ของ Luxury เนี่ยเนื้อติดเนื้อดีมากๆอ่ะมาดูกันว่าติดอย่างไรเวลา test สีให้ลูกค้านะคะใน palette นะคะจะมีเนื้อ matte อยู่3สี มีเนื้อ matte อยู่3สีมีเนื้อ shimmer อยู่เพียงแค่สีเดียวนะคะเราใช้นิ้วมือนี่แหละในการแตะสีแรกเลยคือสี shimmer ตัวนี้แตะไปดูซิสีติดไหมปุ๊บ สีมาแล้วจ้าสาวๆนะคะอ่ะอีกสีหนึ่งลอง test ดูปุ๊บให้ลูกค้าดูเห็นไหมสีมาแล้วต่อมาอีกสีหนึ่ง ปุ๊บ ติดเลยนะคะแล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีอ่อนนี่เขาจะไล่เฉดให้ระหว่างอ่อนกลางเข้มมาให้แล้วและสีแน่นสีติดทนมากๆนะคะปัญหาของเปลือกตา อายแชโดว์หลุดง่ายพี่อายแชโดว์ร่วงง่ายของ Luxury ตัวนี้บอกเลยไม่หลุดแน่นอนนะคะชอบโทนไหนนะคะแนะนำลูกค้าให้ลูกค้าลอง test ก่อนนะคะว่าชอบสีไหนราคาตัวนี้เพียงแค่450 บาท450 บาทเฉลี่ยแล้วตกหนึ่งประมาณสีละ100ต้นๆนะคะ100ต้นๆคุ้มค่ามากๆนะคะติดทนมากๆด้วยในระหว่างวันนะคะอ่ะต่อมานะคะพอเราได้เปลือกตาที่สวยงามแล้วนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกสิ่งหนึ่งนั่นก็คืออะไรคะพวงแก้มนะคะพวงแก้มหรือ blusher หรือ blush on ของเรานี่แหละ นะคะแต่ในกลุ่มของ Luxury นะคะเราทำมาเป็นเนื้อ matte นะคะเป็น matte แต่ไล่สีให้คือเป็น three tone มีสีอ่อนสีกลางสีเข้มนะคะอ่อนกลางเข้มเป็นเนื้อ matte สีแน่นมากๆตัวนี้ปัญหาเนาะสาวๆแนะนำลูกค้าด้วยว่าอย่าเพิ่งจุ่มสีเยอะเพราะว่าสีเขาเป็นไงสีเขาแน่นมากนะคะแปะ พอประมาณก็พอนะคะใช้แปรงนี่ค่ะแปรงที่ให้มาในตลับหรือเป็นแปรงที่เราซื้อเพิ่มก็ได้ที่เป็นแปรงปัดแก้มนะคะแปะ3สีผสมกันไปเลยนะคะแล้วเราก็ปัดไปที่ หน้าแก้มนะคะอย่าลืมนะคะสาวๆเวลาปัดแก้มเนี่ยเห็นไหมแตะนิดเดียว เวลาปัดแก้มให้เรายิ้มพอเรายิ้มปุ๊บอะไรเกิดขึ้นคะโหนกแก้มโหนกแก้มเกิดขึ้นเวลาปัดหน้าแก้มช่วงโหนกแก้มเนี่ยจะทำให้เราดูสุขภาพดีแก้มใสและสีติดทนนะคะตัวนี้มีให้เลือก2สีนะคะมีเบอร์1โทนชมพูเบอร์2โทนส้มนะคะสาวผิวขาวเราเพชรไปเลยค่ะโทนชมพูไว้ก่อนสาวผิว2สีผิวเข้มเน้นเป็นโทนส้มจะปลอดภัยสุดนะคะและตัวนี้เรายัง adapt ไปทาอะไรได้อีกเปลือกตาได้ราคาตรงนี้นะคะถูกมากๆกับคุณภาพเพียงแค่390 บาทนะคะ390 บาทคือคุ้มค่ามากๆเป็นแบบเนื้อ matte three tone ตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆอ่ะแล้วบางคนนะคะสาวๆเราปัดแก้มไปบางคนบอกพี่ลูกค้าอยากได้แบบว่ามี shimmer นิดนึงให้พวงแก้มดูสุขภาพดีนะคะเรามาใช้เป็นตัวนี้จ้าเป็น highlighting นะคะหรือเป็นไฮไลท์ ลงบริเวณหน้าแก้ม สันจมูกหรือปลายคางอย่าลืมนะคะไฮไลท์จะช่วยดึงจุดที่เป็นเราเป็นไงจุดที่เราด้อยให้มันดูเด่นชัดขึ้นเช่นใต้ตาลึกให้มันดูเต็มขึ้นนะคะคางสั้นให้ดูคางยาวขึ้นสันจมูกที่มันหักมันแบนนะคะให้มันดูโดดเด่นขึ้นหรือแม้กระทั่งขมับบางคนขมับตอบขมับ ยุบเข้าไปเอาไปเติมช่วงขมับนะคะทำให้ขมับดูเต็มขึ้นแล้วก็บริเวณท้องคิ้วหรือโหนกคิ้วหรือบริเวณหน้าผากใครหน้าผากแคบนะคะช่วงทีโซนลงได้ตัวนี้พี่แตงโมแอบกระซิบบอกนิดนึงอย่าลงเยอะนะเพราะว่าสีเขาค่อนข้างเงาแล้วก็แบบว่า สว่างมากๆเนี่ยลองแตะให้ดูนะคะลองดูสี เห็นไหมพอเจอไฟเขาจะเป็นไงคะเขาจะมีความเงา ในกล้องเห็นสีไหมคะเห็นเนาะนะคะเนี่ยแตะนิดหน่อยพอประมาณนะคะบางคนลงเยอะเกินไปเราจะกลายเป็นหน้าเงาบอกลูกค้าและบอกตัวเราเองด้วยอย่าลงเยอะนะคะตัวนี้ใช้ดีมากๆนะคะราคามิตรภาพเพียงแค่350 บาทจ้า350 บาทแต่คุณภาพคือแบบว่า ใช้ได้ยาวนานมากนะคะ ต่อมาบางคนนะคะมีปัญหาเรื่องอะไรคือหน้าเป็นไงคะ หน้า เป็นกรามเป็นเหลี่ยมนะคะหน้าไม่ V shape ยังไม่ได้พบคุณหมอนะคะหน้าไม่ได้รูปนะคะแม้กระทั่งผู้ชายก็ต้องใช้ตัวนี้เหมือนกันนั่นก็คือ shading หรือ matte bronzer นะคะตัวนี้สีสวยมากเป็นเนื้อ matte เอาไว้แก้ไขรูปหน้านะคะแก้ไขรูปหน้ายังไงบริเวณกรามที่เป็นเหลี่ยมเป็นมุมนะคะหรือหน้าผากกว้าง หรือเติมสันจมูกให้ดูโดดเด่นขึ้นนะคะและที่สำคัญตรงนี้ยังเอาไปลงบริเวณไหนได้อีก คิ้วนะคะและเป็นเนื้อ matte นะคะอย่างเวลาพี่แตงโมมาออกกล้องเนี้ยก็ต้องใช้อะไรคะใช้ตัว bronzer ตัวนี้ในการแก้ไขรูปหน้านะคะหน้าจริงเนี่ยบางทีเห็นปุ๊บสวยนะบางทีเข้ากล้องมาสีมันหายเราไม่ต้องกลัวเราแต่งระหว่างวันเนี่ยสีจะสวยมากๆนะคะเฉดพอประมาณนะคะอย่างผู้ชายก็ใช้ได้เพราะว่าสีตัวนี้ไม่ได้ไปออกโทนแดงเนี่ยไม่ได้ออกโทนแดง เห็นไหมพอเรา เห็นสีไหมคะ นี่ นะคะสีเขาจะออกเป็นโทนแบบโอวัลตินนะคะไม่ได้ออกโทนแดงสีจะไม่โป๊ะนะคะผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ดีนะคะออกงานเนี่ยแก้ไขรูปหน้าไปเลยเป๊ะมากๆนะคะราคาเท่ากันเลยกับตัวไฮไลท์คือ350 บาทนะคะ350 บาทโอ้ใช้ไปได้นานมากเป็นปีๆเลยนะคะอ่ะต่อมานะคะสาวๆต่อมาเลยเมื่อเราแต่งหน้าเสร็จแล้วสิ่งที่ผู้หญิงขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คืออะไรคะ ลิปสติกนะคะและพี่แตงโมกล้าพูดเลยว่าลิปสติกของแบรนด์ Beauty Cottage ตัวนี้นะคะตอบโจทย์ลูกค้าในยุคนี้ได้อย่างดีมากๆเพราะว่า Luxury Series นะคะเราคลอดลิปสติกของ Luxury มาถึง3เนื้อด้วยกันนะคะปัญหาที่ลูกค้าบอกว่าน้องลูกค้าซื้อไปแล้วลูกค้าบอกน้องค่ะที่ซื้อไปแล้วปัญหาคือฝามันหลุดค่ะฝามันหลุดออกจากแพ็กเกจตัวนี้ไม่มีปัญหาค่ะตัวนี้คือเป็นฝาแม่เหล็ก ได้ยินเสียงไหมคะปุ๊บเนี่ยเป็นฝาแม่เหล็กพอปิดปุ๊บไม่หลุดนะคะคว่ำลงสะบัดให้ลูกค้าดูเลยแพ็กเกจเราแข็งแรงมากนะคะเป็นฝาแม่เหล็กนะคะเห็นไหมนี่ ปุ๊บเป็นฝาแม่เหล็กนะคะเรามาดูตัวแรกเลยนะคะตัวนี้เป็นเนื้อ Velvet Matte นะคะ Velvet Matte จะมีหน้าร้านอยู่5สีนะคะ Velvet Matte เป็นเนื้อไงพี่แตงโมนะคะพอเปิดมาปุ๊บ นี่เราก็จะ ปาดให้ดูเลยเนื้อแรกนะคะ Velvet Matte คือจะมีเนื้อเป็นไงคะเป็นเนื้อ matte นะคะพอปาดปุ๊บเป็นเนื้อ matte นี่สีคือสีชัด แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือเป็นเนื้อ matte จะไม่เงา ไม่วาวนะคะเป็นเนื้อ matte อารมณ์เหมือนเนื้อกำมะหยี่นะคะทาแล้วมีความเรียบหรูสีทั้ง5สีที่เราเลือกมาให้เนี่ยตอบโจทย์ผู้หญิงได้ทุกลุคเลยนะคะ5สีนะคะเพียงแค่345 บาทเนื้อแรกคือเนื้อ Velvet Matte นะคะต่อมาเนื้อที่2ค่ะตัวนี้เป็นเนื้อ creamy satin นะคะเป็นเนื้อ creamy satin นะคะเป็นเนื้อยังไงพี่แตงโม เนื้อนี้นะคะสาวๆพอเราปาดไปนี่ค่ะจะมีความ ฉ่ำนิดนึงของมอยเจอไรเซอร์ที่เราผสมเข้าไป นี่ สีชัดแต่จะมีความฉ่ำของมอยเจอไรเซอร์แต่ไม่ได้เงาไม่ได้วาวนะมีความชุ่มฉ่ำของเนื้อลิปสติกเพราะว่าตัวนี้นะคะเหมาะกับลูกค้าที่มีปัญหาคือบางทีร่องปากมีร่องลึกนะคะปากแห้งปากเป็นขุยตัวนี้พอทาเข้าไปจะเติมเต็มร่องปากเราได้นะคะและที่สำคัญนะคะพอเรามองดีๆเนี่ยเขาจะมีตัว shimmer สีทองละเอียดนิดนึงอ่ะผสมเข้าไปด้วย นะคะคือตัวนี้เป็นเนื้อของ creamy satin นะคะต่อมาลูกค้าบอกว่าน้องพี่ชอบสีที่แบบว่า อารมณ์เหมือนลิปกลอสนะคะมีความฉ่ำวาวมันวาวนะคะเป็นเนื้อของ Ultra Shine ลิปสติกนะคะเนื้อนี้พอเราทาไปปุ๊บจะมีความมันวาวของเนื้อสี นี่ เห็นไหมคะจะมีความมันวาวกว่าตัวของ creamy satin นะคะก็คือเนื้อแรก Velvet Matte จะเป็นเนื้อด้าน Creamy Satin จะมีความฉ่ำนิดนึงของมอยเจอไรเซอร์แต่ถ้าเกิดเป็น Ultra Shine ลิปสติกจะมีความมันวาวอารมณ์เหมือนลิปกลอสนะคะทั้ง3ตัวนี้นะคะราคาเท่ากันนะสาวๆ3ตัวนี้ราคาเท่ากันราคาอยู่ที่345 บาทนะคะ345 บาทนะคะแพ็กเกจเหมือนกันเลยนะคะเป็นฝาแม่เหล็กและเวลาเราขายให้ลูกค้านะคะเทคนิคนะสาวๆบางทีเราหยิบมาจำไม่ได้ว่าเป็นคอลเลกชันไหนพี่แตงโมให้สาวๆนะคะดูที่ตรงไหนดูที่ number แล้วก็ชื่อเขาเพราะว่าชื่อกับ number เนี่ยค่ะบางทีเบอร์มันซ้ำกันให้ดูชื่อเขาจะมีชื่อติดอยู่ตรงกล่อง นะคะจะมีตรงกล่องให้ดูชื่อแล้วก็ไปดูที่กล่องว่าชื่อถูกไหมเบอร์ถูกไหมแล้วก็ test ให้ลูกค้าดูเปิด tester ให้ดูว่าเปิดสินค้าจริงให้ดูว่าถูกเบอร์ไหมนะคะเพียงแค่นี้นะคะสาวๆลูกค้าก็จะมีความสุขกับการแต่งหน้าเพราะว่า Luxury เนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าได้ทุกลุคทุกยุคเลยและที่สำคัญนะคะสินค้าใช้ดีมากๆนะคะเป็นไงกันบ้างคะสาวๆฟังสินค้าในกลุ่มของ Luxury Series ไปแล้วอยากใช้กันไหมคะถ้าอยากใช้นะคะลอง test ดูพอเรา test แล้วนะคะเราจะได้สามารถแนะนำลูกค้าได้ว่าสินค้าเราดีอย่างไรนะคะแล้วก็อย่าลืมเนาะสาวๆลูกค้าเข้ามานะคะ test สินค้านะคะในกลุ่มของรองพื้นแป้งอายแชโดว์ blush on ลิปสติก test ให้ลูกค้าดูพอลูกค้า test นะคะเขาจะเห็นถึงเนื้อสินค้าว่าดีไม่ดียังไงนะคะหรือเหมาะกับเขาไหมถ้าเหมาะกับเขาเหมาะกับลูกค้าเราก็จะขายของได้ง่ายนะคะเนาะเพียงแค่นี้นะคะสาวๆก็จะมีความรู้มีเทคนิคไปแนะนำลูกค้าได้นะคะหรือมีอะไรสงสัยก็ inbox เข้ามาคุยกับพี่แตงโมได้เลยนะจ๊ะพี่แตงโมมี คำตอบไว้ตอบลูกค้าตอบสาวๆได้หมดเลยนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่แตงโมต้องขอตัวลาไปก่อนและคลิปหน้าเราจะมาเจอกันในกลุ่มของอะไรสินค้าตัวไหนมาเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ